บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญกิตตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง ปาตาปิตวะโอระปะโพตัญจะมหาราชาสวังมังโปสันตุโนทิปังกาเลเทโว สุโปเสติกินจิเทโว เยสังโฆปัจจัตทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิราภัง ชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสังกัตตวา สังกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาอุปสเมนตุเต สังกัตตวาธัมมรัตนังอุสถังอุตตมังวรัง ปริหาราอูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาอุปสเมนตุเต สังกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาอุปสเมนตุเต อิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพธัญจะมหาราชาตวังมงโปสันตุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสจิกินจิเทโวเยสังโฆปัจจัตสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาวิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สังกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุกขาอุปสเมนตุเต สังกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง ปริลาหุปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพ พยาอุปสเมนตุเตสังกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาอุปสเมนตุเต อิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสัง ถาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันตุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสังโฆปัจจัตทังสมิงกินเนวัฏตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราภังชนานะเยมณีนาปิยัง จะทนังสัพเพชนา ภุชนาปิยังมะมะ สังกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาอุปสเมนตุเตสังกัตตวาธัมมรัตนังอุสสังทังอุตตมังวลังปริลาหุปัสสมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาอุปสเมนตุเตสังกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาอุปสเมนตุเต